ด้วยนะต้องไปอยู่ใน รายการ Mario ที วี นะฮะ อ่า part นี้น่าเป็น part ที่ห้าแล้วมั้ง ประมาณนั้นนะ part ที่ห้า นะฮะ ก็ไม่ อัดนานเลยนะฮะ สำหรับ part นี้ก็ เห็นข้างหลังแป๊บๆไหมครับ ขาวๆตรงนั้นนะ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดนี่บ้านหลังใหม่นะฮะ ใช้เวลาสร้างสองวันเต็ม นะฮะ อ่าไปไปสำรวจกันก่อนนะฮะ ตรงนี้ก็ ช่างมันเถอะ เป็นบันไดขึ้นไป นะฮะ โอ้โหยิ่งใหญ่นะฮะ ผมก็ใช้สิบห้าคูณสิบห้าบล็อกนะฮะ ไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่จนจนเกินไป ผมลองยี่สิบบล็อกแล้วโอ้เกินอ่ะเกินตรงนี้นะฮะผมไม่อยากต่อไปตรงนี้ก็เป็นระเบียงนะฮะเดี๋ยวผมพาขึ้นไปดู ตรงนี้เป็นน้ำนะฮะเออ จะทำอะไรดีผมกำลังกำลังคิดอยู่ตรงสะพานนั้นผมกับเอ่อผมจะทำแบบว่า เขาเรียกว่านะสะพานที่สวยกว่าเดิมอ่ะไม่ใช่แบบว่า กะโหลกกะลา นะฮะตรงนี้ก็เป็นไม่รู้ที่โล่งๆ เปิดกว้างนั่นแหละอ่าตรงนี้ก็เป็นคลังของผมนะฮะ อ่าใช้ได้ไหม มีนิดๆหน่อยๆจากเครื่องปั๊มทองนะฮะ โอ้ เล็กน้อยนะฮะอ๋อกดผิดตัวโดด ก็เป็นไม้ที่ผมไปตัดมาแล้วก็ปั๊มมาด้วยนะฮะ ตอนนี้ก็เป็นบล็อกเหลือๆนะฮะ ไอ้นี่ ไอ้นี่นะฮะไอ้ตัวเนี้ยเออเนี่ยนะ ทำผิด เสียไปเยอะเลย นะฮะตอนนี้ก็เออของไม่รู้จะใช้อะไรทำอะไรก็วางไว้ทิ้งๆไว้ ส่วนบนนี้ก็เป็นเอ่อ อาหารนะฮะอันนี้ก็เป็น เนื้อวัว เนื้อหมู เนื้อไก่แล้วก็สุดท้ายก็เป็นพวก พวกขนมปังแล้วแอปเปิลนะฮะอ่า นี่ก็เป็นห้องนอนของผม ดูเล็กๆเนาะ เข้าสำรวจเดี๋ยวนี่เป็น table crafting table นะวางนี้ได้ใช้งานง่ายๆหน่อย อ่านี่ก็เป็นเตาสองเตา เรือๆไม่อยากวางไว้เฉย มันเป็นอุปกรณ์ที่ผม มีทั้งหมดนะฮะ ส่วนในนี่เนี่ย ไข่สปาวเนี่ยผมก็ เสกมานะฮะหลายคนคิดว่าจะเสกไง โอ้ผมไม่บอกง่ายๆหรอกฮะ ห้าสิบทูครับห้าสิบทูผมจะบอกทุกอย่างเลย นะฮะ อ่า ระเบียง โอ้โห ตอนแรกผมคิดว่า อ่า จะเอาสุดนู่นเลยเนี่ย สุดตรงเนี้ย สุดเนี้ยนะ เออ นี่แหละ แต่ว่า เออ ไม้หมดพอดีเลย เอาแค่นี้ไปก่อนนะฮะ ตรงนี้ก็เป็นตรง ตรงพระอาทิตย์ตกนะฮะ ทางทิศตะวันตกนะฮะ ทางนู้นเป็นทางทิศทวิต เอ้ย ทิศตะวันออกนะฮะ ลิ้นพันกันหน่อย หลังจากนี่เนี่ย เราได้สังเกตนะ ที่เรานอนเนี่ย บ้านหลังเก่าของเราเนี่ย อันนี้ใช่ไหม แล้วเรานอนหันหน้าทางนู้น ก็เห็นพระอาทิตย์ พระอาทิตย์ตกนี่ ตรงนู้นพอดี นะฮะ โอ้ย เนี่ย ดินเนี่ยผมเกลี่ยทิ้งหมดเลย ได้ประมาณ ดินได้มัน เอ่อ ได้มาสี่ชุดใหญ่ๆ สี่ชุด หกสิบสี่ หกสี่ ได้สี่ชุดนะฮะ มันมีที่เหลืออยู่ข้างหลังเลยนะ ที่เหลือเยอะแยะเลยเนี่ย นี่นะ นะฮะ ตรงนี้ เป็นที่โล่งๆ นะฮะ จุดนี้ นะครับผม ครับผม นะฮะ อ่า ที่มันเหลือเยอะมากเลยนะฮะ ตอนนี้น้องผมก็ได้เข้ามาแล้วนะฮะ เข้ามาดูบ้านใหม่ของผมนะฮะ เป็นไงบ้างครับน้อง สัมภาษณ์หน่อยครับ ยิ่งใหญ่เลยเลย ไม่มีอะไรมากครับคลิปนี้ มาโชว์บ้านเฉยครับ ผมครับ